สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแจกโปรเกม Subway Surf นะครับซึ่งเป็นภาคล่าสุดเลยนะครับภาคที่ 2.24.2 นะครับ Mod Unlimited Con Key นะครับผมซึ่งจะได้เหรียญไม่จำกัดกุญแจไม่จำกัดแล้วก็สเก็ตไม่จำกัดนะครับแบบเราใช้ยังไงมันก็ไม่ลดนะครับไม่มีวันหมดด้วยเดี๋ยวจะหาว่าเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเหรียญอะไรปลอมๆหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองซื้อของให้ดูนะครับ มาครับผมไม่ได้โม้นะอันนี้มันสามารถใช้เงินได้จริงๆเลยนะ นี่นะครับผมจะลองซื้อบูธแล้วกันอันนี้ยังไม่ได้อัพเลยนะครับมาเห็นปะ เนี่ยตังค์ไม่ลดเลยอะแต่เราสามารถซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับ มามีอะไรให้ซื้ออีกไหมไม่น่าจะมีแล้วนะครับเนี่ยสเก็ตบอร์ดอะซื้อไปเถอะตังค์ไม่ลดหรอก ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรให้ซื้อนะครับอันนี้ต้องเติมเอาเอง นี่นะครับซึ่งภาคนี้ก็จะมีตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าคือตัวไหน นี่นะครับก็จะมีไอตัวหัวกะโหลกแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดที่มี พลุนะครับประมาณ2อันแล้วก็มีไอตัวนี้นะครับที่เป็นกะโหลกอะ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เราสามารถซื้อได้เลยนะครับผมเพราะว่าเรามีไอ้สีม่วงๆอันนี้อยู่แล้วอันนี้
มันยอดมาก
30,000 17,000 22,000 กดซื้อได้เลย เชิบเป็นไง ซื้อได้จริงนะครับไม่ได้โม้อันนี้ 17,000 ก็กดซื้อไปเลยครับ มาเอ้าตัวนี้ทำไมซื้อไม่ได้ ไอ้ตัวนี้น่าจะต้องดูคลิปนะครับถึงจะซื้อได้แต่ไม่เป็นไรผมจะไม่ดูนี่นะครับดูดิมีเป็นพันล้านอะใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดอะอันนี้ซื้อได้ป่าวะ ได้นะครับ1,000อะไรวะ token boost น่าจะแบบคะแนนคูณ2มั้งครับนี่แล้วก็จะมีอันใหม่มานะครับ ซื้อตัวนี้99บาทอันนี้40บาทแล้วก็สเก็ตบอร์ดเรือไวกิ้ง 45,000 นะครับผมจะซื้อให้ดูเลย ซื้อได้จริงนะครับไม่ได้โม้ อันนี้ก็ซื้อได้นะครับ โฟร์โคตรเท่อะ อันนี้อะไร skill เสริมเหรอไม่เป็นไรซื้อไป อันนี้ซื้อ skin ได้ไหมได้นะครับ ซื้อ อันนี้ซื้อได้ป่ะอันนี้ก็ซื้อได้ก็ซื้อไปสิครับ มาครับผมเราไปดูตัวกันว่ามีตัวอะไรมาใหม่อีกบ้าง นี่นะครับผมซื้อได้ทุกอย่างเลยซื้อได้ทุก skin นะครับ แต่บางตัวก็ซื้อไม่ได้นะต้องเติมเหรียญซื้อเอาเองไอตัวนี้179บาทก็เติมซื้อกันเอาเองนะครับไอตัวนี้ก็19 ตัวนี้ 99 เหมือนกัน แล้วตัวนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับผม แล้วเราก็มาดูสเก็ตกัน ผมจะใช้สเก็ตนี้นะครับ จะรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เงินใช้ได้จริงๆ ไม่ได้โม้ สามารถซื้อได้ทุกอย่างเลย
สเก็ตกัน
ซื้อเท่าไหร่ตังค์ก็ไม่ลดนะครับ
สเก็ตนี้
ผมจะรีวิวให้ดูว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ ไอตัวโครงกระดูกแล้วก็มีวุ้นรอบๆนะ
ลองเล่นกัน
มาครับเริ่มกันเลย ใช้คูณไปใช้คูณไปใช้ speed ไป ยังไงเราก็ใช้ไม่ได้ไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับ แบบเรามีเยอะเกินไปอะไม่รู้จะทำไงให้มันหมดว่ะ
ลูกแล้วก็มี วุ้นรอบ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืม
ได้ไม่จำกัด
มาโดด โดดไป ลองใช้สเก็ต โอ้ย แม่งสเก็ตโง่ๆว่ะ อันนี้มันมีแบบผุ2อันผมก็นึกว่ามันจะวิ่งเร็วขึ้น แต่มันก็ช้าเหมือนเดิมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปละ bye bye ถ้ามีภาคใหม่มาผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ชึบกับตัว L แล้วก็ไปจริงๆแล้ว